สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีคัรับ
บ ผมสมศักดิ์นามสกุลจารุณสกุลวงศ์อายุห้าสิบหกปีครับ เอ่อเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงชื่อมงชื่อว่าไถแซ่ย่างครับ
เล่นมากี่ปีแล้วครับ
ไอตอนอายุผมสิบสองปีนี่เล่นมาแล้วแต่ที่มาแข่งเป็นแข่งจริงๆนี่เพิ่งได้สิบสองปีมานี้ครับ
ครับ
ครับก็ผมจะเป็นตัวแทนของจังหวัดไปยิงได้สิบสองปีมีอยู่สามปีที่ผมได้เหรียญเงินแต่นอกจากนั้นผมได้เหรียญทองครับ
ไอ้
โอ้
นี่ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
ไม่ธรรมดา
พี่สมศักดิ์ครับผมมีลูกดอกให้พี่สมศักดิ์สามดอก
ครับ
เนี่ยครับคือโจทย์ที่ท้าทายครับยิงมะนาวครับพี่ ยิงดอกแรกต้องโดนมะนาวครับ
ครับ
ดอกสอง
ครับ
ต้องโดนมะนาวครับ
ครับ
และดอกสาม ต้องโดนมะนาวครับ
ครับ
ต้องโดนทั้งสามดอกครับ
อ๋อไม่ไม่ได้อ้าว อ๋อ
ไม่ใช่ยิงอันนึงให้โอกาสสามครั้งไม่ใช่
ไม่ใช่โอกาสสามครั้งครับทั้งสามครั้งที่ยิงต้องโดนมะนาวครับและความยากคือถ้าลูกแรกโดนนะครับ
รู้ที่สองต้องหลบ
พื้นที่มันจะเล็กลง
พื้นที่มันจะน้อยลงครับมันจะเบียดกันครับ พี่สมศักดิ์ครับ
ครับนี่
สู้ไหมพี่
ครับสู้ครับสู้ครับ
สู้ไหมพี่สู้นะครับสู้นะครับ พี่สมศักดิ์ครับเป้าหมายคือโดนทั้งสามดอกนะพี่นะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมให้พี่ถอดแมสก่อน
ครับ
จะได้เล็งง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
อืมดีกว่า
ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มลูกแรกได้เลยครับ
เฮ้ย
ลูกแรก
แรกครับ
โดนไหมครับ
โดนปะ โดนไหม
ครับครับ
เหมือนโดนน้ำไหลออกมาเลยอ่ะ
มันโดนมันโดนข้างล่างมาครับ
แรกโดนละ
ลูกแรกโดนนะครับโดนครับ
โห
นี่คือปักจิกเลยครับ พี่สมศักดิ์ครับลูกแรกโดนนะครับ
ครับครับ
เหลือสองลูกนะครับ
ครับ
พี่สมศักดิ์พร้อมไหมครับลูกที่สองครับ เหลือพื้นที่ส่วนบนนะครับมะนาว
ครับ
โอ้โห
โอ้กลางเลยอ่ะ
โอ้โห
งานครับเราเห็นกับตานะ
เซียน
ครับ
สองลูกซ้อนนะสองลูกซ้อนคือตอนนี้ครับแล้ววิธีการยิงครับเหลือพื้นที่ด้วย
ครับ
โอ้โห
เหลือพื้นที่ข้างบนอีกครับพี่สมศักดิ์ครับเหลือลูกดอก
ยิงฉลาดซะด้วยอ่ะ
ครับ
อีกหนึ่งลูกนะครับ
ครับ
เป้าหมายของเราคืออีกหนึ่งลูกภารกิจสำเร็จครับความแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
เขายิงเฉียดมากเลยนะเพราะว่าเขาตีคู่ไปอย่างนี้เลยนะ
เฉียด เออ
พร้อมนะ
ลูกสุดท้ายครับ
เรียบร้อย
โดนไหมฮะ
โดนไหมครับ
โดนไหม
โดนไหมครับ
โดนไหม โอ้ยผมเห็นข้างๆ
เรียบร้อย
ฮะ
โดนสิ
หนึ่งสองสามปากสามดอกภารกิจสำเร็จครับ
โอ้โห
โอ้โหพี่สมศักดิ์สุดยอด
สุดยอดอ่ะ
ท่านผู้การครับภารกิจยังไม่จบครับผมต่อเนื่องเลยโดนสามแล้วผมขอดอกสี่ครับทีมงานครับขอดอกสี่ครับ
มันจะมีพื้นที่เหลือเลยเหรอ
มันเหลือน้อยลงเยอะเลยพี่ตอนนี้มะนาวมะนาวเหลือไม่ประมาณครึ่งลูกครับ
หมายเลข
เริ่มจากครับ
นี่หมายเลขสี่ครับได้
คือเราเรามองเรายังหามุมไม่เจอเลยว่าเขาจะ
คือพื้นที่เหลือน้อยมากครับ
ครับเราจะยิงเออได้
ดอกที่สี่ครับนี่คือดอกแถมครับ โอ้โห
โอ้โห
โอเค
ยอม
ท่านผู้การครับดอกที่สี่ดอกแถมทำสำเร็จครับ
โอ้โห
ท่านผู้การครับ
สมชื่อ
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมีที่เหลือครับผมขอดอกสุดท้ายดอกที่ห้าครับทีมงานขอดอกครับ
เอาจริงดิ
นึกอยู่ในใจแล้ว
ทีมงานขอลูกดอกครับ
เฮ้ย
ดอกที่ห้าครับ
มันยังเหลือตรงไหนคุณซุป
พี่
โอ้โหของจริงอ่ะ
ของจริง
พี่สมศักดิ์ครับสบายๆนะครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ยิงด้วยตัวเองเลยครับ
ครับครับ
ผมให้สัญญาณแล้วนะครับที่เริ่มได้ด้วยตัวเองเลยครับนี่คือดอกที่ห้าครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ที่สุด
ท่านผู้การครับผมอยากจะพูดว่าโรบินฮูดแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามาเจอกันจริงๆอ่ะพี่สมศักดิ์อาจจะแม่นกว่าโรบินฮูดก็ได้
จริง
นี่คือ โอ้โห
โอ้โห
เต็มเต็มนะครับลูกดอกห้าดอกปักที่มะนาวครับ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดฮะ
ทีมงานครับเก็บโจทย์นี้แล้วเตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ
นี่
โอ้ยบ้าบ้าไปแล้ว
นี่ผมว่าน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายว่ามันยากนะ
บ้าไปแล้วนี่นี่โหดมากนี่นี่โหดมาก
มีโจทย์ครับมีโจทย์ ท่านผู้การครับ ผมจะท้าอะไรพี่สมศักดิ์ครับ
คือมันมีสองลูกโป่งใช่ไหมครับ แต่มีหนึ่งลูกดอก ก็เลย
ไม่มีทางให้แค่ยิงลูกโป่งอันนี้แน่ๆคือถ้ายิงรอบลูกโป่งก็จะดูเกินไปอ่ะเกินเรื่อง
เขาจะยิงนะฮะลูกดอกอันนี้นะครับโดยลูกดอกจะพุ่งไปพร้อมกับหน้าไม้ของเขา ลูกหนึ่งจะไปทำให้ลูกโป่งด้านขวาแตกอีกลูกหนึ่งหน้าไม้ของเขาจะไปชนลูกโป่งแตกพอดีครับ
พี่สมศักดิ์ครับ
ครับ
คิดยังไงกับโจทย์นี้ครับ
ผิดครับ
ครับ
ผิดครับ
ผิดครับ
ผิดเหรอตายแล้วทำไม
ครับ
ไม่ใช่ครับ
ผิด
ครับ
โจทย์นี้คือยิงครั้งเดียวครับให้ลูกโป่งแตกทั้งสองใบ
นี่ไงมันใช่ไหมล่ะ
ต้องต้อง
แต่หน้าไม้ต้องอยู่กับมือครับ
ไม่พุ่งไปด้วยเหรอ
หน้าไม้ต้องอยู่กับมือครับ
ทำไมก็ยังมั่นใจอยู่
แล้วยิง
โอ้ยยิงแล้วมันจะไปได้ยังไงอ่ะ
พี่สมศักดิ์ทำได้ครับ
เฮ้ย
จริงๆทีมงานครับพี่ซุปขอตัวช่วยครับ
เฮ้ย
โดนหัวใจอย่างเงี้ยเหรอ
อย่าบอกนะว่า ถามจริง
พี่ขุนครับช่วยดึงปลอกครับ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
อย่าบอกนะว่าจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่นี่เอานี่จริงเหรอ
นี่คือวิทยายุทธที่แบบ
ท่านผู้การครับ
ถามจริง
ตรงนี้ครับ
เหมือนในหนัง
เฮ้ยเหมือนที่พี่พูดอันนั้นน่ะ
ตรงนี้คือมีดครับ
ไอ้จ้า
ต้องยิงมาแล้วก็ ตอกลงไปครับเพื่อให้ลูกศรแยกเป็นสอง
โอ้โห
แล้วก็ไปโดนลูกโป่งให้แตกครับ
ซึ่งมีดเนี่ยโหความหนามิลหนึ่งสองมิลได้ไหมพี่ซุป
โอ้เล็กมากครับเล็กมาก
มันเล็กมากอ่ะ
พี่สมศักดิ์ครับโจทย์นี้ยากครับผมผมให้โอกาสพี่สามครั้ง
ยากยากครับ ครับครับปวด
คือถ้าเกิดไม่ได้เห็นมะนาวมาก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าโจทย์นี้เป็นไปไม่ได้
อืม
แต่กับพี่สมศักดิ์ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นไปได้พี่สมศักดิ์ครับสู้ไหมครับ
สู้ครับ
ไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะ
แต่ว่าจะนั่งข้างนี้ก็ได้ครับครับ
นั่งยิงเหรอครับ พี่จะนั่งยิงเหรอครับ
ครับจะนั่งยิงครับ
อ๋อนั่งยิงเพื่อให้ วิถีมันขึ้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มได้เลยนะครับ ยิงผ่าลูกดอกครับเป้าหมายคือลูกโป่งซ้ายขวาสองใบ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ท่านผู้การครับ
ได้ไหม
โอ
คือ
้
คือยิงผ่าลูกดอกเนี่ย ทำได้แล้วครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
เสี้ยวนี้
ทางขวาไม่โดนครับพี่สมศักดิ์โดนซ้าย
ครับ ครับ
พี่ครับนี่คือเรามาครึ่งทางครับเป็นไปได้ครับพี่เป็นไปได้ครับโจทย์นี้เป็นไปได้ครับ
ครับ ครับ
โอ้เก่งมาก
ท่านผู้ชมครับโจทย์นี้เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้เป็น
พี่สมศักดิ์สามารถปรับตำแหน่งลูกโป่งได้นะครับทีมงานครับ พี่อยากยังไงครับ
มีแต่ในหนังเท่านั้น
ถ้าเรากล่าวว่าประมาณให้ให้ตรงนี้นี่อาจเข้ามานิดหน่อยแล้วตรงนี้เข้ามาประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วนี่เออเออเออครับ
นี่มีการปรับตำแหน่งนิดนึงครับเพราะแกเล็งแล้ว
ครับครับ ครับครับ เออเข้ามานิดหน่อยเออเออได้ได้ครับครับ
เอาแล้วครับ พี่สมศักดิ์ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ ท่านผู้การครับพี่สมศักดิ์ทำภารกิจที่เหลือเชื่อนี้สำเร็จครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้ไงเนี่ย
โอ้โหพี่สุดยอดมากสมศักดิ์ตรงนี้นะครับ
ยอด
โอ้โห
เทพ
เทพจริงๆเทพจริงๆ
โอ้ย
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ
โอ้โหมันน่าเป็นไปได้อะครูนะ
เนาะ
โหดมาก
ครับ
ไม่แต่ว่ามันยิ่งกว่ามิลอย่างเงี้ยครู
เพราะมัน
จริง
มันบางกว่าหนึ่งมิลนี่แก
จริง
ยิงมีดนี่แบบ
สำคัญแก่มองไม่เห็นด้วย
โอ้โหนี่ขนาดแก่นะคะเนี่ย
ท่านผู้การครับผมเกริ่นไว้เมื่อตอนต้นรายการว่าผู้ชายคนนี้คือจอมยุทธครับพี่สมศักดิ์ไม่ได้มีอาชีพหลักที่จะมีรายได้ในแต่ละเดือนนะครับสิ่งที่หล่อเลี้ยงและให้พี่สมศักดิ์ภูมิใจในแต่ละวันคือความแม่นยำในการยิงหน้าไม้ครับและสิ่งนี้แหละครับส่งพี่สมศักดิ์มาซูเปอร์เรดครับทั้งสามท่านได้รู้จักกับพี่สมศักดิ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห ไม่ผิดคำที่พี่สุพูดเลยนี่คือสุดยอดจอมยุทธจริงๆ
ครับ
เป็นเซียนเป็นจอมยุทธเป็นปราชญ์แล้วสิ่งที่น่าอิจฉาในชีวิตของพี่นะ
ครับ
คือ พี่คือคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริงอ่ะ
ครับ
พี่ไม่ได้อาศัยเงิน นะพี่มาวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาขอเงิน
อืม
เพราะว่าพี่อยู่ได้ด้วยตัวของตัวพี่เองพี่อยู่กับธรรมชาติพี่รู้วิธีที่จะหาอยู่ยาปัจจัยสี่คือพี่มีแล้วพี่มีครบแล้ววันนี้สิ่งที่พี่มาทำพี่มาสร้างความมหัศจรรย์ให้กับพวกเรามากคือทุกภารกิจที่พี่ทำนะเอาจริงๆนะพวกเราคือคุยกันว่า มันเป็นไปได้ได้ยังไงอะแล้วมันเป็นไปได้จริงๆเพราะว่า อย่างที่พี่บอกพอพี่รักมันพี่ทุ่มเทแล้วพี่อยู่กับมันจริงๆสมชื่อมากพี่คือพี่สมศักดิ์ สมศักดิ์ศรีค่ะชื่อเต็มๆของพี่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ขนยังลุกอยู่เลย ขนลุกนะตอนนั้น
ผลแบบว่า
โอ้ ผมว่าไม่รู้จากนี้ไปนะจะจะมีเทพกว่านี้อีกหรือเปล่านะแต่มันสุดจริงๆครับพวกเราสามคนให้
ทำงานหนักมาก
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
พี่สมศักดิ์ครับ ความสามารถของพี่ ศักยภาพของพี่ผมว่าไม่ใช่ระดับประเทศครับนี่คือระดับโลก และผมได้แจ้งเรื่องความสามารถและความฝันของพี่ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบแล้วท่านภูมิใจในพี่มากนะครับ
ครับ
และให้รายการเตรียมสิ่งนี้กับพี่สมศักดิ์ครับพี่สมศักดิ์รบกวนหันไปมองด้านนั้นครับ แล้วก็เดินหน้าสามก้าวครับเอามือปิดตาไว้นะครับทีมงานครับขอความฝันพี่สมศักดิ์จาก King Power ด้วยครับ
โอ้ยสวยอ่ะสวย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 
โอ้โห โอ้โห
พี่สมศักดิ์รอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เฮ้ย
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีเลย
สมศักดิ์ศรีจริงๆ
วันนี้เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอดครับ
มาเต็มอ่ะ
โอ้โห
พี่สมศักดิ์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ขอให้ได้เป็นเกียรติกับรายการที่ได้มอบสิ่งนี้ให้พี่ครับรบกวนหันมามองด้วยครับ เชิญครับพี่ครับเชิญครับมาดูใกล้ๆครับ
ครับครับ
ตรงนี้ เรามี
อย่างเท่
ถ้วยรางวัล
ครับครับ
แล้วก็เรามีสิ่งนี้ครับ เข็มขัดแชมป์ครับ
ครับครับ
เข็มขัดแชมป์
ชอบชอบชอบ
ครับครับ
เฮ้ย
ชอบ
หนึ่งเดียวครับ
ชอบครับ
ในโลก
มีหนึ่งเดียว
ของโลก
มอบให้พี่นะครับมอบให้พี่จากซุปเปอร์เด็ดเป็นเกียรติของรายการมากที่จะขอความกรุณาพี่ช่วยสวมเข็มขัดเส้นนี้ด้วยครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้โห
ขออนุญาตครับ
ใช่เลย
พี่ศักดิ์ครับขออนุญาตนะครับ เข็มขัดแชมเปี้ยนครับ
โอ้โหคือแชมป์อ่ะ
พี่ครับคือผมทราบดีว่าพี่ไม่ได้ปรารถนาทรัพย์สินเงินทองแต่ทีมงานไปสืบทราบมาว่าพี่กำลังซ่อมแซมบ้านมันน่าจะต้องใช้งบประมาณนะครับ
ครับ
เราก็มีมีเสื้อให้พี่มีเข็มขัดมีถ้วยรางวัลให้พี่และมีงบในการซ่อมแซมบ้านให้พี่สมศักดิ์ด้วยนะครับรวมวันนี้นะครับมอบให้พี่สมศักดิ์จาก King Power สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วพี่
ครับ
สิ่งที่พี่ตั้งใจอยากได้แกรอคอยมาหลายปีนะครับแกเห็นพี่โจลงมาแล้วแกก็ถามตัวเองว่าทำไมแกไม่ได้มายืนตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
พี่พี่บอกกับทีมงานว่า
ครับผมจะรอรอไปรอจนเรื่อยๆจนจะให้โอกาสผมนะครับ
รอจนกว่าจะได้มารายการซึ่งตรงนี้เป็นเกียรติกับรายการมากที่พี่กรุณามารายการเรานะครับ
ครับ
พี่สมศักดิ์ครับในวันที่ทำความฝันได้สำเร็จแล้วอยากจะพูดความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดอยากจะบอกใครที่สุดครับพี่
ครับก็อยากจะก่อนอื่นก็อยากจะเอ่อ ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการทั้งสามที่ให้โอกาสผมมาตรงนี้มาถึงจุดนี้ต้อง เอ่อเป็นรายการของซุปเปอร์นี่ฮันเลที่ได้ให้โอกาสผมต้องขอบคุณนะตรงนี้อีกครับครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
มีใครที่อยากพี่อยากจะพูดเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อยากจะพูดกับชาวแม่นาไม้แล้วก็เป็นชาวครอบครัวด้วยกันครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับพี่สมศักดิ์ครับ
ครับ ครับเอ่อ我长到了要个地能加盟我到东家กูตัวเนาะเออกูใช้ถุงมงว่า กูจะไว้ตัวเป็นแค่ถุงมงตัวตัวเนาะในแสดงจะปอ นี่参加的那对啥要多人，这我ใส่ใส่ปอเนาะ要那啥多讲给了这多多是对教导古的，我要找一看转度啊，我转到啊，ขอบคุณมากครับ
พี่ครับผมอยากจะบอกพี่ว่า พี่คือความภาคภูมิใจของ ชาวไทยเชื้อสายม้ง
ครับ
พี่คือความภาคภูมิใจของประเทศไทยและผมเชื่อว่าในแวดวงของหน้าไม้พี่คือความภาคภูมิใจของชาวโลกครับ
ครับ
ขอบคุณพี่มากที่ให้เกียรติมารายการในวันนี้นะครับ
ครับ
อัจฉริยะเกินร้อย หน้าไม้สุดยอดแม่นของเรานะครับพี่สมศักดิ์ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ